บรรยากาศเย็นวันอังคารที่
เข้าห้องนอนกันหรือยัง
สิบสามเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หลังจาก เลิกงานมาก็
พามา
เดินมาดูไก่ครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่ต้อง
ดู
ดูแลสวนอะไรมากมายครับเพราะว่า
น้องสงกรานต์ครับน้องเมย์กับพ่อโจรกับแม่ภูผาครับ
พื้นยังแฉะอยู่ครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาครับ
ว่าเข้าห้องนอนกันหรือยัง ผักสลัดก็กินทิ้งกินขว้างครับ <laughs> นี่ครับ ตอนเย็นๆ พากันเข้าห้องนอนไปหมดแล้วครับนอน เรียงกันพ่อแม่ลูกครับ เห็นลูกไหมครับน้องน้องเมย์ครับน้องสงกรานต์อยู่ตรงนั้นครับ ตรงใต้ปีกแม่นะครับ <laughs> เห็นหัวเล็กๆครับ ต้องปิดประตูให้ครับเพราะว่าเดี๋ยว มีอะไรเข้าไปครับ หรือบางทีฝนตกฝนก็จะสาดครับ ก็ปิดประตูให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ก็เรียบร้อยครับ ก็ไม่ดื้อเหมือนตอนมาแรกๆครับเพราะว่าเขาจะรู้ที่นอนแล้วครับตอนมาแรกๆต้องมา มาต้อนเข้าครับ นี่พอ เริ่มมืด เขาก็จะ เข้าห้องนอนเองครับก็ถือว่าดีแล้วครับน่ารักดีครับไม่ต้อง ให้มา วุ่นวายครับก็คือแค่มาปิดประตูให้ ก็รู้สึกว่า ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นครับรู้จักที่รู้จักทางของตัวเองครับ <laughs> ไก่ ปิดประตูห้องนอนแล้วก็ต้อง ปิดประตูหน้าบ้านให้ด้วยครับ กันสองชั้นครับ เรียบร้อยครับ ครึ้มทั้งวันครับวันนี้
ไส้กรอกอีสานครับ อบมาอย่างดีครับ นั่งกินกับส้มตำครับที่สวนหน้าบ้านครับ บรรยากาศก็จะ เย็นสบายแบบนี้แหละครับมีผักสลัดให้กินด้วยครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อยครับเย็นนี้ครับ นี่ครับหน้าตาของอาหาร ที่ผมเอามานั่งกินที่หน้าบ้านครับ รสชาติส้มตำก็ไม่ได้ จัดอะไรมากมายครับใส่พริกแค่ครึ่งเม็ดครับ
สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศ ตรงสวนหน้าบ้านครับตอนเย็นๆวันนี้ก็มานั่งกิน ส้มตำกับ ไส้กรอกอีสานครับแล้วก็ผักสลัดครับ นี่ครับผักสลัดเก็บมาจากหน้าบ้านครับ ไส้กรอกก็ซื้อมาจาก ตลาดน้ำวัดลำพญาครับที่ไปเที่ยวมาเมื่อวันเสาร์นั่นแหละครับ ฝนตกมาสองสามวันครับ เมื่อเช้าก็ตกครับ ผมก็เลย สบายเลยครับ ไม่ต้องเข้าไปรดน้ำ ในสวนครับ ก็เลยมีเวลาว่างครับ มานั่ง กิน อาหารว่างครับ ตอนเย็นๆก็ไม่ว่างแล้วครับ ไส้กรอกกับส้มตำก็ หนักพอสมควรครับ <laughs> แต่ว่าก็อยากกินครับ แล้วก็พอไม่ได้ทำสวนเดี๋ยวผมก็จะพา เอฟ ซี ไปเปลี่ยนบรรยากาศครับ ไปเที่ยวข้างนอกสวนบ้างครับ ก็จะ พาไปดูบรรยากาศที่ผมไปเที่ยวมานะครับ ตามตลาดน้ำครับ ตลาดน้ำวัดลำพญาครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ ดูแต่บรรยากาศในสวนบ่อยๆก็ กลัวเบื่อครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมั่งก็คงไม่เป็นไรครับ
บรรยากาศทางไปตลาดน้ำ วัดลำพญาก็จะเป็นทุ่งนาครับ เป็นส่วนใหญ่นี่ครับ บรรยากาศภายในตลาด ผมก็จะ พาดูบรรยากาศ แบบ พอสังเขปครับ พาดูบรรยากาศเป็นหลักครับ ไม่ได้เจาะลึกครับ ของขายก็มีเยอะแยะครับ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับครับ ดอกบัวนี่สวยมากครับวันนั้น นี่ครับ หลากหลายสีครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างครับ มีของกินของใช้ครับ ผลหมากรากไม้เยอะแยะเต็มไปหมดครับ นี่ครับดูละลานตาครับ ผมก็ไม่ใช่นักชิมนักช็อปเท่าไหร่ครับ ก็แค่เดินผ่านแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูครับ ไม่ได้เจาะลึกไม่ได้สอบถามรายละเอียดไม่ได้เข้าไปชิม แล้วก็รีวิวรสชาติอาหารแต่อย่างใดครับ <laughs> ก็พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตลาดน้ำวัดลำพญาก็อยู่ในตำบลลำพญาครับ อยู่ในเขตอำเภอบางเลนครับ ดูตามแผนที่ก็ ถ้ามาจากแถวศาลายาพุทธมณฑลก็วิ่งตามถนนที่จะไปบางเลนนั่นแหละครับ หาง่ายครับทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนครับ ก็คงไม่ต้อง ชี้จุดชี้พิกัดอธิบายอะไรมากมายครับ เพราะว่าทุกวันนี้ มี จี พี เอส ในโทรศัพท์มือถือครับ แค่ปักหมุดไปแค่นั้นก็ สะดวกสบายแล้วครับ ผมก็เดิน พาชมบรรยากาศแบบนี้แหละครับ ถ่ายหน้าตัวเองไปแล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆครับ ดูของซื้อของขายครับ ที่เขามี ขายในตลาดน้ำนั่นครับ ผมไปช่วงเช้าๆครับ เพราะว่ากลัวคนจะเยอะครับ พอดีว่าพาน้องที่มาจากชุมพรนั่นแหละครับ เขาไปเที่ยวเขาพาแม่มาด้วยครับ แม่ก็อายุเยอะแล้วครับ ก็เลยไปช่วงที่คนยังไม่เยอะครับ ไปแต่เช้าครับ ตลาดน้ำ วัดลำพญาเขาก็จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ เปิดช่วง แปด โมงเช้าครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ นี่ครับก็เดิน ตอนนี้ก็เดินหา หาที่นั่งครับ เพื่อที่จะ สั่งอาหารมากินครับ เพราะว่า เขามีที่นั่งให้นั่งเยอะแยะมากมายครับ เหลือเฟือครับ เหมือนเป็น เป็นแพอยู่ในแม่น้ำครับ พอได้ที่นั่งเราก็จะ เดินหาซื้ออาหารตามที่เราชอบนั่นแหละครับ อยากกินอะไรก็ เลือกซื้อเลือกหามาได้เลยครับ มีทั้งข้าวแกง มีทั้ง หมูเห็ดเป็ดไก่ครับ ห่อหมกก็มีครับ ผมก็ซื้อห่อหมกครับ อยากกินห่อหมก แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ ผมก็ซื้อให้ภรรยาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นครับ ชอบกินน้ำมะพร้าวครับ ปั่นแบบไม่ใส่นมครับ <laughs> นมกินเยอะก็ไม่ค่อยย่อยครับ ก็กินแต่เนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวปั่นใส่น้ำแข็งเย็นๆชื่นใจนี่แหละครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศร้านค้าครับ แก้วเท่าไหร่ผมก็ น่าจะ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า บาทครับจำไม่ได้แล้วครับ นี่ครับห่อหมกครับ
ค่ะพ่อ
ก็น่ากินครับ ก็นั่งกินอาหารกันไปคุยกันไปครับ ตรงริมแม่น้ำครับ แล้วก็มี เรือวิ่งผ่านครับ ในแม่น้ำเขาก็มีบริการล่องเรือครับ ชม ชมทิวทัศน์บริเวณ
ฝั่งแม่ฝั่งว่ามันมันเข้ามาแดดมันมาแม่เลยชวนมานั่งข้างนี้
แม่น้ำครับ ก็ ท่านละเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าเขามีตรงโต๊ะประชาสัมพันธ์ครับ เขาก็จะแจ้งรายละเอียด เวลาในการเดินทางแล้วก็ ค่าโดยสารครับ นี่ครับ เรือแบบนี้แหละครับ ที่เขาจะ พา พานั่งชมวิวครับ ผมเองก็ไม่ได้นั่งครับ เพราะว่าเวลาไม่เยอะครับ ก็บรรยากาศดีครับ นั่งกินอาหารไปชิวๆก็ ชมบรรยากาศ อากาศไม่ร้อนครับ วันนั้นที่ผมไปก็ ฟ้าครึ้มๆครับ แต่ว่าฝนไม่ตกก็ถือว่าโชคดีครับ ได้ เดิน ชม เดินซื้อของกินครับ เสียดายครับ กินเยอะไม่ค่อยได้ครับ ถ้ากินเยอะได้ก็คงได้ชิมหลายอย่างครับ ตอนนี้ท้องก็ไม่ค่อยอำนวยครับ ที่สำคัญ ตังก็ไม่ค่อยมีครับ <laughs> จะเดินดูเป็นหลักครับ ถ้ากินเยอะก็คง หมดตังค์เยอะครับ ก็เลย หักห้ามใจไว้ครับ เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดครับ นี่ครับ จะมีบรรยากาศคล้ายๆเป็น เป็นเรือครับ เหมือนตลาดน้ำ ที่มีเรือ เรือพายเรือแจวได้นะครับ มา ขายอาหารอยู่ในแม่น้ำครับ หลากหลายมากครับ ชนิดของอาหารจน บรรยายไม่ถูกครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ครับ เรื่องอาหารครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหมากครับ ผมก็สนใจครับเพราะว่าชอบกินข้าวหมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของการ เดินเลียบเลาะ หาเลือกซื้อ อันไหนที่เราชอบกินครับ หลังจากที่นั่งกินข้าวมาแล้วครับ อันไหนที่เราชอบก็เล็งๆไว้ครับ เดินผ่านไปจนสุดตลาดแล้วก็มาเช็คอินซะหน่อยครับ ตลาดน้ำวัดลำพญาครับ ก็มี ปลาให้เราให้อาหารปลาครับ เป็นขนมปังครับ ปลาตัวใหญ่ครับ น่าจะเป็นเขตอภัยทานครับ เพราะว่าปลาก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาสวายหรือเปล่าครับ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนั้นครับ ตัวใหญ่ๆครับ เหมือนปลาโลมาครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกครับของกินเยอะมากครับ ภรรยาก็ ชอบกินของหวานครับ ผมเองก็ ซื้อข้าวหมากจนได้ครับ นี่ครับน่ากินครับ ข้าวหมากเมืองกาญครับ แล้วก็ ไส้กรอกอีสานก็น่ากินครับ ก็เลยสอยมา หนึ่งถุงครับ ตอนแรกว่าจะซื้อแหนมด้วยครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวกินไม่หมดครับ
อันนี้เท่าไหร่
ก็ไส้กรอกที่ซื้อมา กินที่บ้านนั่นแหละครับ เอามาฝากลูกสาวด้วยครับ ลูกสาวก็ชอบกินครับ จัดมาถุงเบ้อเริ่มครับ ส่วนภรรยาก็เจอข้าวหลามไม่ได้ครับ ชอบซื้อครับ แต่ว่าก็กินไม่หมดหรอกครับ คนที่ต้องถูกบังคับกินก็คือผมนี่แหละครับ <laughs> ต้องคอย ต้องคอยกินครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อย ชอบไม่ค่อยสันทัดเรื่องข้าวหลามเท่าไหร่ครับ ถ้าปกติแล้วก็ไม่ไม่ค่อยซื้อกินครับ ไม่เคยซื้อกินครับ เป็ดย่างครับ น่ากินครับ มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับ โซนนี้เป็นโซนของหวานครับ ใครที่ชอบก็ มา มาได้ครับ นี่เป็นไข่แมงดา แล้วก็ไข่เป็ดครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น ร้านขาย ผลไม้ดอง ผลไม้แช่อิ่มครับ ภรรยาบอกว่าอร่อยครับ มีคน รีวิวคอมเมนต์มาครับว่าอร่อยครับ ก็เลย จัดไปสองถุงครับ เป็นมะขามแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจครับ ก็ซื้อไปฝากลูกๆหลานๆครับ ที่บ้านข้างเคียงครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็มีทั้งขายข้างบนบกแล้วก็ในเรือครับ
ไม่มีมือจะวาง
ขากลับก็
จ่ายเลยมันเจ็ดสิบกว่าบาท
ซื้อเขียงครับเห็นเขียงแล้วน่ารักดีครับ ก็เลยซื้อกลับบ้านหนึ่งเขียงครับ
อันใหญ่
เจ็ดสิบห้าบาทครับ ประมาณนี้ครับ เขียงใหญ่ครับ พาไปชมบรรยากาศของตลาดน้ำวัดลำพญามาเรียบร้อยแล้วก็กลับมากิน ส้มตำแล้วก็ไส้กรอกที่บ้านต่อครับ <laughs>
ความสุขที่ง่ายๆ ความสุขที่ไม่ไกลเกินเอื้อมก็คือ การที่เรามีความสุขอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่ใกล้ๆตัวที่บ้านนี่แหละครับ รู้จักเพียงพอแล้วก็พอเพียงพึงใจอยู่กับสิ่งที่เรามีครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมวิถีชีวิตของผมครับ ในแต่ละวันครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ